จ้าสำหรับเพื่อนคนใดที่กำลังรับชมในช่องแซ่บสะออนอยู่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ Subscribe มุกดาเด้อจ้าเด้อและก็สำหรับช่องทาง Facebook กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มุกดาเด้อจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้า อืม มาเด้อจ้าผู้ใดขาดวิตามินซี แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา กลับมาพ้อมาเจอกับมุกดาอีกแล้วจ้า มุกดาสาวเขื่อนลำปาวเมืองกาฬสินธุ์เฮ็ดบักม่วงน้ำปลาหวานมาสู่พี่สู่น้องกินจ้ามื้อนี้เบิ่งดู ยังเสียบคาอยู่คาถ้วยอยู่นี่ จ้าเบิ่งดูจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า จ้ามาเด้อจ้าผู้ใดขาดวิตามินซีมาคุยมาหยุมซอยมุกดา จ้าบ่เว้าหลาย ลงมือเลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า อืม อืม กำลังพอกินจ้ะ บ่ส้มหลาย ส้มปานกลาง รสชาติมันจะคล้ายๆ บักม่วงแก้วบ้านเฮาแหมจ้ะ อืม อืม มาเด้อจ้าผู้ใดขาดวิตามินซี น้ำจิ้มสูตรของมุกดาเนี่ย มุกดาเสียรสจัดรสเผ็ดเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ลดพริกลง แต่ว่าสำหรับของมุกดาเนี่ย มุกดามักเผ็ดจ้ะ มักไผมักมันเนาะจ้ะ กินบักม่วงมันก็ต้องกินกับน้ำจิ้มรสจัดๆเผ็ดๆแม่นบ่จ้ะ มันจั่งสิแซ่บเนาะอืมยั่วๆจ้าจะคำบ่จ้ะอืม หยดติงๆเลยจ้ะมึงเนาะ อืม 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 บ่อยากหยุดเลยจ้ะ แซ่บ แซ่บเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ขอบคุณที่รับชม กลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้มุกดาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า